ครับ สวัสดีครับ เอ่อ อำเภอพร้าวของเราวันนี้นะครับ เราได้เตรียมการในเรื่องของการที่จะ จัดสร้างอนุสาวรีย์ พระยามังรายและก็พระอริยสงฆ์ซึ่งจะมีด้วยทั้งหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนและก็ครูบาศรีวิชัย ซึ่ง ทางทีมงานที่ได้ดำเนินการจัดสร้างเนี่ยก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพร้าวแล้วก็ ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ที่กรุงเทพด้วยนะครับที่ร่วมบริจาค เป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนมากแล้วเราก็ได้จัดสร้าง ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วแล้วก็เราได้วางแผนในเรื่องของการที่จะ สมโภชอนุสาวรีย์พญามังรายและพระอริยสงฆ์เนี่ยกันในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ และก็ในการสมโภชครั้งนี้เนี่ยเราได้จัดทำเป็นพิธีใหญ่นะฮะ ในช่วงเช้านะครับแล้วก็ในช่วง เย็น นะ จนถึงภาคค่ำเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมสำคัญที่จะ ร่วมสมโภชโดยทางอสมท หรือว่าคลื่นวิทยุลูกทุ่งมหานครนะฮะได้จัดศิลปินชุดใหญ่เลยนะมาให้พี่น้อง คนอำเภอพร้าวได้มีความสุขกันในการสมโภชอนุสาวรีย์ของเราครับ
สวัสดีครับ ผมวาสุเลิศจัญญาครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะฮะ อย่างที่ท่านนายอำเภอได้บอกไปนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมภาคบันเทิงในการร่วมเฉลิมฉลองนะครับสมโภชเนี่ยนะครับ ก็จะมี เวทีแสงสีเสียงสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยครับ แล้วก็มีศิลปินมากมายที่จะมาร่วมให้ความบันเทิงนะครับ งานนี้ต้องย้ำนิดนึงว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ คือคนที่มาร่วมงานเนี่ยเราไม่เก็บสตางค์เลยครับ แต่เราจะมีศิลปินนะครับที่มาร่วมงานเนี่ยเดินกล่องให้ทุกคนในท้องถิ่นนะครับ ว่าจะเป็นคนในอำเภอพร้าวหรืออำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะฮะมาร่วมงานเราก็หย่อนใส่กล่องนะครับ เพื่อจะเป็นความร่วมมือของภาค ประชาชนในส่วนท้องถิ่นด้วย เพื่อจะนำรายได้ทั้งหมดสมทบทุนไปอีกทีหนึ่งนะครับ และในส่วนของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็มอบเงินบริจาคให้ ในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย สองหมื่น บาทนะครับ และภาคกลางคืนสิ่งที่ท่านจะพบกับคือฟรีคอนเสิร์ตการกุศลจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดังมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนธนสุนทร หลิวจริยาพรหมพฤกษ์นะครับ ดวงตาคงทอง โจโจ้โดมิแนนต์นะครับ แล้วก็ศิลปินเป็นสิบชีวิตเลยนะครับ และก็พบนักจัดรายการจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร แล้วก็นักจัดรายการจากอสมทท้องถิ่นด้วยนะฮะ ซึ่งจะมาร่วมนะฮะให้ความบันเทิงในภาคของความบันเทิงต่างๆนะครับ รวมทั้งการแสดงจากน้องๆนะครับในโรงเรียนที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งทุกภาคส่วนจะให้ความร่วมมือกัน แล้วก็ตั้งใจที่จะให้งานนี้เป็นงานใหญ่ยักษ์ของอำเภอพร้าวทีเดียวนะครับ และในส่วนของเรื่องของการดูแลเรื่องการจราจรเรื่องการรักษาความปลอดภัยต่างๆเดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับได้ได้พูดรายงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับ
ครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรอำเภอพร้าวนะครับก็ขอยืนยันว่าในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นวันที่มีการเฉลิมฉลองอนุสาวรีย์พญาเม็งรายและอริยสงฆ์ของ อำเภอพร้าวนะครับจะดูแลประชาชนในพื้นที่แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการจราจรแล้วก็ จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพร้าวและประชาชนอำเภอใกล้เคียงมาร่วมการสมโภชและชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งมหานครของอสมทในวันดังกล่าวด้วยครับเจ้าที่ตำรวจจะดูแลท่านด้วยความเรียบร้อยและเดินทางกลับ สถานที่บ้านของท่านด้วยความปลอดภัยครับขอยืนยันครับ
ผม ผมย้ำอีกนิดนึงนะครับ งานมีวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ณ สนามตรงข้ามกับหน้าที่ว่าการอำเภอพร้าวนะครับ แล้วก็งานนี้รู้สึกว่าจะมีแข่งขันกิจกรรมทำลาบลู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาได้ตั้งแต่ช่วงเย็นและตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลย เดี๋ยวฝากนายอำเภอท่านเรียนเชิญคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับในรายละเอียดของการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะแจ้งผ่านไปทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะแล้วก็จะให้ประกาศเสียงตามสายออกสปอตโฆษณาวิทยุนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องครับว่าศูนย์รวมใจของพวกเราชาวอำเภอพร้าวนะฮะพญามังรายซึ่งสร้างเวียงพร้าววังหินของเราแล้วก็พระอริยสงฆ์ที่มาบรรลุอรหันตธรรมที่ อำเภอพร้าวนะครับเป็นผู้ที่สร้างคุณูปการ ต่างๆมากมายวันที่เจ็ดธันวาคมในวันสมโภชเนี่ยผมอยากเห็นพี่น้อง อำเภอพร้าวเนี่ยมาแสดงพลังกันนะฮะในวันนั้นสักสี่ห้าพันคนครับนะฮะมาร่วมกันมามีความสุข
หรือจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับอ่ามากันให้เยอะๆ
ครับผม
แต่ผมผมคิดว่ามากกว่านั้นครับ
ครับอำเภอใกล้เคียงด้วยก็ได้นะครับ นะฮะ
<laughs> มาเป็นเรือนหมื่นยิ่งดีนะฮะวันนี้ตลาดนัดเรารับได้ฮะรับได้ครับผม
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ